พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการสายรุ้งมีเดียช่วงคิดดีมีรางวัลพี่ยินครับวันนี้เรามีเกมทายปัญหาอะไรใหม่ๆมาทายท่านผู้ชมกันบ้างครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้เรามีเกมทายปัญหาใหม่ๆมาทายกับท่านผู้ชมเพื่อคว้าของรางวัลจากทางรายการสายรุ้งมีเดียค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปทายคำถามใหม่ๆกันนั้นพี่ยินว่าเรามาเฉลยคำตอบของสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนดีไหมคะ
ใช่แล้วครับคำถามของสัปดาห์ที่แล้วมีอยู่ว่าวันเข้าพรรษาตรงกับแรมกี่ค่ำเดือนอะไรคำตอบคือวันเข้าพรรษาตรงกับแรม1ค่ำเดือน8สำหรับท่านผู้ชมที่ตอบถูกมีรายชื่อ ที่ขึ้นอยู่ข้างหน้าจอนี้
สำหรับคำถามที่2นะคะมีอยู่ว่าจังหวัดภูเก็ตมีด้วยกันกี่อำเภอค่ะคำตอบนะคะจังหวัดภูเก็ตมีด้วยกันอยู่3อำเภอคือ1อำเภอเมือง2อำเภอถลางและ3อำเภอกระทู้ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่ตอบคำถามถูกมีรายชื่อขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
ใช่แล้วครับท่านผู้ชมที่ตอบถูกอย่าลืมติดต่อขอรับเสื้อจากทางรายการสายรุ้งมีเดียตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะมีว่าคำขวัญจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีชื่อว่าอะไรท่านผู้ชมที่ทราบคำตอบแล้วก็โทรมาร่วมสนุกได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับคำถามข้อที่2มีอยู่ว่าเขาพนมรุ้งอยู่ที่จังหวัดอะไรใช่แล้วครับท่านผู้ชมที่ตอบถูกจะได้รับของรางวัลเป็นหมวกเท่ๆจากทางรายการจำนวน2ใบสนับสนุนของรางวัลโดยคุณอาบำรุงรุ่งเรืองคนของเราครับ
คุณอาบำรุงรุ่งเรือง คนของเราค่ะค่ะสำหรับวันนี้เวลาในช่วงคิดดีมีรางวัลก็ได้หมดลงแล้วพบกับน้องยีนและน้องโอปอได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ย
ข่าวดีเปิดบริการแล้วร้านคาแคร์เมืองทอง อยู่ใกล้ตลาดสด สามแยกเมืองทองตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต เรามีบริการล้างฉีดโฟม ด้วยช่างผู้ชำนาญงาน และสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องรถสกปรกสีซีดภายในเหม็นอับมอบความไว้วางใจให้กับเรา คาแคร์เมืองทอง นอกจากนี้เรายังมีบริการขัดสีเคลือบเงา โดยช่างผู้ชำนาญงาน ด้วยเครื่องมืออันทันสมัย บริการทำความสะอาดดูดฝุ่นทั้งภายนอกและภายใน ด้วยช่างที่มีประสบการณ์ด้านนี้โดยตรง อย่าลืมท่านที่มีปัญหาเรื่องรถสกปรกไม่มีเวลาดูแลรถของท่าน ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราคาแคร์เมืองทอง หมายเลขโทรศัพท์ 0808801695 อยู่ใกล้ตลาดสดเมืองทอง บริหารงานโดยคุณอำนวยวิลาศลักษณ์